อามันเตสิตเวเม ภิกขเว อันตาปาปชิเตนะนะเสวิตาปายโยจายังกาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโคหิโนธัมโมโคตุชนิโกอนริโยอนาถสันติโตโยจายัง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจ วิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังอาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอุทังโอโนภวิกานันทิราคสหคตาตาตตาตราพินาเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินันทิวันทโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังทะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธ
สร้างความให้สำเร็จ ตอนนี้เนี่ยเริ่มจาก ห้องแค่นี้แหละ ซึ่งเป็นโอกาสในการสั่งสมบุญ ท่านเสียสละ ที่ เรียกว่าที่อยู่อันแสนสบายของท่านเลยนะเนี่ยนะมาอยู่กันตรงนี้เนี่ยสามสี่รูปเนี่ยนะจ๊ะ ก็มาอยู่กันตรงนี้แหละให้ญาติโยมเป็นี
มณ
ด้วยกัน
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ